ครับก็สวัสดีนะครับ ในคลิปนี้ก็จะเป็น ท่าบิน Fannel นะครับ เอาท่าบิน Fannel มาแนะนำนะครับซึ่งจริงๆก็คือการเอาการบินมาให้ดูนะครับ แต่ว่า ในเรื่องของศาสตร์ทักษะต่างๆนะครับ ผู้ฝึกฝนหรือผู้เล่นก็ต้อง ทำความเข้าใจนะครับ แล้วก็ฝึกฝนก็มีแต่คำเดียวนะครับ ฝึกฝน ชมครับ มันก็เป็นการเอาท่าเฮอริเคนนะครับมา ต่อยอดนะครับ จากที่เราเฮอริเคนนะครับ เราก็ ดึงหางลงด้านล่างนะครับ แล้วก็ เลี้ยงให้ฮออยู่ในลักษณะของการ ทำมุมกับ พื้นโลก สี่สิบห้า องศานะครับ แล้วก็เปิดพิษลบรับนะครับ ในขณะเดียวกันเราก็เหนี่ยว rudder aileron ซ้ายนะครับ เพื่อให้ฮอหมุนทางด้านในภาพนะครับ ถ้าชำนาญเราจะหมุนทั้งสองด้านก็ได้นะครับ จะกลับอีกด้านหนึ่งก็ได้นะครับทำได้ทั้งสองวงนะครับ แล้วก็ Fannel ซ้ายขวานะครับ ท่านี้ค่อนข้างยากนะครับ ค่อนข้างยาก เลี้ยงพิษก็ค่อนข้างค่อนข้างยากนะครับ แล้วก็ใส่ลีลานะครับ แล้วก็เหมือนทุกครั้งนะครับ ตัดโฮลงมาวางนะครับ